จอมขมังเวทย์งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่นบน 8 เลขชุด 2 ตัว 83 84 86 เลขชุด 3 ตัว 986 ล่างให้เด่น 1 เลขชุด 2 ตัวล่าง 13 16 19 ในงวดวันที่ 16 มีนาคม เลขเด่นบน 6 เข้าหลัก 10 บน เลขนำโชค งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 4 9 เลขชุด 2 ตัว 45 46 42 47 95 96 92 97 85 86 82 87 ในงวดวันที่ 16 มีนาคม เลขชุด 2 ตัว 32 เข้า 2 ตัวล่าง 36 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 63 หนุ่มหวยล็อต งวดวันที่ 1 เมษายน ให้เลขเด่น 2 3 เลขชุด 3 ตัว 642 863 เลขชุด 2 ตัว 12 42 52 62 13 43 53 63